เสียวเสียว ได้อีกแล้วทุกคน แต้มที่สอง อ่า แต้มที่สองเลยเด้อบัดนี้ มาอีกแล้ว ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวทำอิฐเนาะทุกคนนี่ ตัวบักใหญ่เลย เอาเมื่อขังขังน้ำตัวเขาได้ ทำอิฐอะไรเนาะ ตัวนี้นะเพื่อมันชิลงหานกต่อเขา นี่ แต้มแรกของปีที่รอคอยมาแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเพื่อมันสิลงเนาะทาบก็โดนๆนึงนะ ได้เลยแต้มแรก แต้ม สุดยอดเลยทุกคน ยังมีหมูมันกำลังห้องตัวใหญ่ตัวงามดีเนาะ บัวกระแดงคักขนาด กำลังมาเลยพุ่นทุกคนห้องมาเลยทางลุ่มพุ่นที่ลงนะมาโคตรห้าวเลยตัวนี้ บึดเดียวนะเขาเกาะนกเขาออกมายืนเขากำลังมาจอบนะ พอมาไปดี เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่ามื้อนี้ มาพบกับสองตุ้ยหากินแบบหวานๆเนาะ มาต่อนกคือเก่าทุกคนมื้อนี้ ใช้เบิ่งบรรยากาศน้ำหมอกเนาะมาลัดเช้าได้มื้อนี้ หมอกยังครึมอยู่นะ เบิ่ง นี่ น้ำหมอกยังปกคลุมอยู่เนาะ ยังทึบยังอันนั้นอยู่ เอาสิมาเกาะไอ้นี่ทุกคนนี่ เกาะเบิ่งเกาะไว้อยู่กกนี้เนาะ เนี่ยกกมันมักมากินมาก เอาสิเกาะกกน้อยๆตัวนี้อยู่ง่าตัวนี้ ลองเกาะไว้เบิ่ง พอมันมักมาเนี่ย หมอกจางแล้วมันก็มาเลย ก็ลัดเสาเนาะ ลัดเสาของปีสองพันยี่สิบสี่ เอานกขึ้นเกาะก่อนทุกคน ทุกคน มีตัวหนึ่งมาแถวนั้นแหละ ห้องอยู่แถวนั้นแหละ ไปอย่าบอกก่อน ยินเสียงตัวหนึ่งอยู่ปะเหล่านี่เลยเฮ้ยเออทุกคนมีตัวหนึ่งมาแล้ว มันมาเลยมาแต่เช้าแท้ตัว อยู่ปะเหล่าเลยอันนี้ห้องเลย เกาะของกกมากมันเคยมากินนี่แหละ นี่ ตัวหนึ่งย้อนทุกคนนะกกสูงๆตัวนั้นแหละมาแล้วตัวหนึ่ง โอ้ ความมาเย็นมัน เย็นหมอก มาแต่เช้าได้ได้นกนี่ เกาะเขาเกาะ โอ้ยเฮ้ยทุกคนลงมาหาแล้ว เอาเขายังบ่ทันออกซ้ำลงมาแล้ว มันลงมาแล้วทุกคน โอ้มันบ่ได้ย้านเด้อ ห้องเสียเดียวเลย ลงมาหาแล้วทุกคน จับไปไกลตุ้มมาแล้ว ห้าวอยู่ตัวนี้นะทุกคน บุยานเฮาอีก เบิ่งมันสิกาโดดลงบ่ เฮาก็ยืนอยู่กลางทุ่งเลยทุกคนตอนนี้ มันจับอยู่แค่ตุ้มมาเลยทุกคนมันยังบ่โดดลง ลุ้นเบิ่งนำกันลุ้นเบิ่งนำกันสิโดดวะนี่ลุ้นแต่ให้มันโดดเลยทุกคน จับใกล้ๆตุ้มมาเลยดองไปดองมาอยู่ห้องแค่เดียวอยู่ <coughs> ห้าวอยู่นกตัวนี้นะ ถือว่าห้าวอยู่ ทุกคนห้องโคตรดีเลย แต่มันก็บ่ตื่นเฮาได้ มันยังอยู่หั่นแหละ แต่มันบ่ก็ยังบ่ทันโตนลง บ่ มันยังอยู่หั่นน่ะ มันจับอยู่แคมตุ้มนกหั่นน่ะ มันบ่โตน มาแต่เช้าๆนะตัวนี้นะ พอดีเฮาเกาะ เฮาย่างออกมานี่เฮา เฮาก็ยังอยู่กลางทุ่งนี่ เป็นแปะหนึ่ง นกก็ยังอยู่หั่นน่ะ แต่มันบ่ตื่นเฮา ดองขึ้นดองลงอยู่งอยขึ้นดองขึ้นดองลงอยู่ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนาะ ดูนี่มันโตนอยู่นะตอนนี้นะ ลุ้นให้มันโตนลงอยู่ทุกคน ยังบ่โตน เฮาอยากยับออกอยู่ยามมันเห็นนะ ยามมันฮู้ว่าเฮาอันนั้นมันเลยสิออก สิหนีออกจากหั้นนะ อ่ะ รถก็เจ้าก็มา แต่ก็ แต่มันก็ยังงอยอยู่เทิงนั่นแหละ ไปยับออกอีกหน่อยหนึ่งก่อนเนาะทุกคน มันลงมาสองโตแล้วทุกคน สไตล์มันลงมาเผานะ มันบ่กล้าโดดลง ลงมาแล้วมาจับซึ่งที่อยู่เทิงนั่นแหละ มันบ่กล้าโดดลง มันระแวงแนวใดบ่ คือว่าแค่นั้นมันระแวงมันก็โดดหนีออกเลยเนาะ แต่อันนี้มันจับซึ่งเผาอยู่หั่นเลย ตัวหนึ่งอยู่ในพุ่ม ตัวหนึ่งจับอยู่เทิงหัวตุ้มมัน มันบ่กล้าโดดนะ ที่มันโตดลงก็ยังว่า ใครได้ ทารุณอยู่นี่ จับซึ่งนี่แหละ โดดไปโดดมาเทิงหัวตุ้ม คุ้นในนกตัวนี้ถือว่าคุ้นทุกคน บ่เคยเห็นนกป่าคุ้นแบบนี้ ว่าเฮายืนอยู่หั่นมันก็บ่หนีเนาะ ตอนเฮายืนอยู่กลาง กลางวังสวนมันเป็นแปะนะ ตอนมันมาลงมาทำอิฐนะ มันก็บ่ได้หนี เพื่อมันสิลง เพื่อมันสิลง เด้ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน ตัวนี้ มันฮ้องเก่งสุดตัวนี้นะ เฮ้ เพื่อสิได้ โอ้ เพื่อมันสิลงนะ ลีลาขนาดนะ แต้มแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคน พูดฮ้องอยู่ แวกแวกอยู่ นี่ สุดท้ายก็ได้ช้า แต่ว่าเพื่อสิได้เนาะ มันลงมันสิเหยียบนะ มันระแวงนะนกอันนี้ มันสิเหยียบเลยบัดหนึ่ง มันเลยบินโค้งไปหนึ่งมา มาจับแทบลงเลย นี่ โอ้ เพื่อสิได้แต้มนี่ลุ้นบ่แม่นง่าย มาแต่เช้าเลยแต้มนี่ แต้มแรก แต้มแรกของปีทุกคนฮะ นี่ได้เลย แต้มแรกของปีทุกคนพูด เทิงคนเลย โอ้เพื่อสิได้ โอ้ไปเอาลงมาเบิ่งก่อนเนาะทุกคนว่าเป็นอะไร ว่า ว่ามันโหดอยู่นะตัวนี้นะ ดินดินเรื่อง นี่แหละทุกคนแต้มแรกที่รอคอยของปีทุกคนโอ้โหดห้าวเลยตัวนี้นะเพื่อมันสิลงหานกต่อเฮา นี่ แต้มแรกของปีที่รอคอยมาแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเพื่อมันสิลงเนาะทาบกูโดนๆนึงนะ ได้เลยแต้มแรก แต้มแรกแต้มแรกทุกคนเอ้ยนี่ แก่ป่า เพื่อมันสิลงเลยนี่ท่าแท้ทว่าตอนเขายืนอยู่กลางทุ่งมันมันยังกามาจับอยู่นี่ มันยังกามาสิเนาะกามามันบุยานทนนะตัวนี้ถือว่า สุดยอดเลยทุกคน ยังมีหมูมันกำลังห้องมาทางห้วยน้ำอีกทุกคนเพราะว่าตัวนี้มาแต่เช้านะมาสองตัวเห็นสองตัวเนาะ จัดไปจัดไปทุกคน ไป ปนออกมาก่อนเลยก็ เกาะขึ้นอีกเนาะทุกคน เพราะว่ามันเฮามาต่อตอนเช้าๆนะตอนนี้นะแล้วก็มาแต้มหนึ่งเลยเนาะ แต้มแรกของปีสองพันยี่สิบสี่เนาะนี่ เปิดเปิดแต้มแรกเลยบัดนี้ ตัวใหญ่ตัวงามดีเนาะ บัวกระแดงคักขนาด กำลังมาแล้วพุ่นทุกคนห้องมาเลยทั้งลุ่มพุ่น พุ่น ห้องมาเลยปิดปิดปิดมาเลย เอานกยัดเข้าไว้อยู่ในเสือนี่ก่อนเกาะนกขึ้นอีกก่อน แล้วก็เอานกตัวนี้เมื่อไว้อยู่ซ่องเลยเนาะ โอ้เผื่อสิได้เพิ่นบ่เป็นความง่ายนะตัวนี้ เผื่อมันสิลงมันลงมาจับลิ้นน้ำนกเอาแท้ว่านะแบ่งเสือนี่ก่อนยัดนกเข้าในเสือนี่ก่อนเนาะทุกคน นกกำลังมาเกาะขึ้นก่อน นกเราก็เกาะไว้เนาะทุกคน นี่ ออกมาเลย เผื่อสิได้ได้ตัวนี้ ขนโหดเลยตัวนี้นะทุกคนเอาอันนั้นนะเอาอยู่ไกลๆมันก็ยังบ่ย้านเนาะถือว่า มันโหดนะ นกเราก็เกาะไว้คือเก่าเลยนี่มันกำลังมาทางนี้นก ยินเสียงห้องอยู่ แถวต้นไม้สูงๆอยู่ลุ่ม กำลังมา อ๋อได้ได้สัตว์มาสัตว์เข้ามาตัวนึงเนี่ยเข้ามากกมากตัวนึงเนี่ย ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันเนาะสิได้จักตัวเลย โอ้มีสองสามตัวเลยน้ำกกมากทุกคน ก็สิเจาะเบิ่งอยู่นี่ก่อนเนาะ จะน้อยจังขึ้นเฮือนทุกคนเอานกตัวนี้เมื่อไว้เนาะ เพื่อสิลงเออ โหดดีตัวนี้นะ เอานกตัวนี้ขึ้นเมื่อขังก่อน แล้วจึง มาจอบลุ้นเบิ่งเนาะ แต้มแรกของปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ เพื่อมันสิลงนะมาโคตรห้าวเลยตัวนี้ บึดเดียวนะเขาเกาะนกเขาออกมายืนเขากำลังมาจอบนะ พอมาหอดย่างมาหอดกลางสวนเนาะสวนก็เป็นแปดนึง มันลงมาเลยเอ็ดห้องเล็กๆเสียเดียวอยู่ถือว่าโหดได้ตัวนี้ แล้วบักท้าบักโดนๆนึงจึงลง แล้วก็มาผูกใหญ่อีกอีกเนาะเมื่อกี้นี่ มันเข้ามาก่อมากฝูงบักใหญ่ๆนึงทุกคน เดี๋ยวท้าไปลุ้นเบิ่งนำกัน ตัวนี้ก็มานอยู่เลย เอามือขังไว้ก่อนจับโดนลายจะน้อยมันสิเหงา โอ้ ห้องทั่วเลย ถ้าเบิ่งมันสิกล้าลงหานกเขาบ่ เพราะว่าตัวนี้มันมาสสองตัวเนาะมื้อเช้านี่ ตัวนี้มันมาอีกน้ำอีกตัวหนึ่งฮะอันนี้มันมาหลายเลยได้ จอบเบิ่งอยู่เทิงนี่ก็เห็นเนาะ วางเขาเกาะนกนะ เขาสิมาขังใส่กรงนี่เนาะทุกคนเนาะนกตัวนี้ มันมาแถวเฮือนนะ นกนะ ฮะ ฮะ เข้าไปเลยทุกคน ห้องดีได้ตัวนี้ ก่อนลงมาหานกต่อเขาเนาะ ฮะ เกาะขึ้นเบิ่งทุกคน เบิ่งทรงเบิ่งมาดมันก่อนตัวนี้ <coughs> ยังเมาอยู่นะ สไตล์ยังเมาอยู่ มันขึ้นมาหานกคนเชิงเฮือนพี่นะมาหลายตัวอยู่ เผื่อเป็นสิลงถึกเนาะตัวนี้โมเมนต์ความง่ายนะ ห้องดีสุดเลย ลิกอีกนะ หอนกล้องไปหน้าทุกคนเอ้ยคักขนาดเลยตัวนี้ โอ้ห้องดี <coughs> เบิ่งตินกเลยคุ้นอยู่ได้นี่ทุกคนนี่ ถือว่า บ่ได้แห่เฮงเนาะ โอ้ทุกคน ขึ้นมางอยอยู่ป่าเนี่ย ยังสองตัวมันตัวหนึ่งบินออก ตอนนี้เราก็สิมายามมึงเนาะ ว่าเรา ตอนเรามาย้ายจากบนเก่ามาหาบนเนี่ย เราบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ นกก็คือว่ามันบ่กล้าเข้ากอมากว่ะ เด็ดตูมเอาเอาทุกคน น่าจะลั่น น่าจะลั่น อ่าทุกคนได้แต้มหนึ่งทุกคน แต้มหนึ่งทุกคน เป็นแต้มที่สองเลยเนี่ย เทิงกันทุกคน ได้บอลเฮาโตบอลเก่าเนาะกกนี้เนาะมันแปลนโพด อะไรยับเข้ามาเกาะอยู่ในนี่ ได้อีกเลย อ้าวมาอีกเลยทุกคนพูดพูดพูดดินอยู่เทิงพูดสมพอแล้วนกมันจึงบินออกหมดเนาะ เฮาก็เดียวมันหนีหมดเลยนะ ไปเอาลงมาก่อนพูดนกมันยังห้องหลายตัวอยู่ทุกคน นี่ทุกคน ติดน้ำไม้นี่ เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เออเสียวเสียว ได้อีกแล้วทุกคน แต้มที่สอง อ่า ได้อีกเลย ได้อีกแล้วทุกคน แต้มที่สองเนาะแต้มนี่ ว้ายเราเห็นนกมิดมิดอยู่เนาะ แต้มที่สองเลยเด้อบัดนี้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคน แต้มที่สองบัดนี้ โอ้ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่เนาะทุกคน นี่ นกยังหลายนะ โอ้เอาย้ายมาบนมือโอ้ มันต้องย้ายเขาบนตึ๊บเนาะทุกคน ตัวนกอยู่แถวนี้ เอาก่อนเอาแล้วสิห่างขึ้นเนาะเอานกตัวนี้เมื่อไว้คือเก่าทุกคน มาอีกเลยโอ้ โอ้ตัวบักใหญ่อีกแล้วตัวนี้ คัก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  ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวทำอิฐเนาะทุกคนนี่ ตัวบักใหญ่เลย เอาเมื่อขังขังน้ำตัวเขาได้ ทำอิฐนั่นเลยเนาะ เอานกขึ้นเกาะก่อนเพราะว่ามันยังห้องทั่วนะเด็ก ได้แต้มที่สองเลยเนาะทุกคน นี่ นกก็ยังเกาะมันยังห้องแถวนะ เขาอยู่แถวสวนกับเจ้าอยู่พุ่น นี่ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่เนาะตัวนี้ เอาไปปล่อยเขานำตัวได้ทำอิฐนั่นแหละ เอาเข้ามาไว้ในตัวนี้แหละ มันผู้อยู่ภูมิเดียวกันเนาะ แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้งามได้หอนกล้องได้ตัวนี้ อย่าลักบินออกมาตอนเปิดกรงนี่ก็พอนะ เอาเข้าไปอยู่เดียวเนาะทุกคน สองแต้มเลยเนาะ สองแต้มแล้วทุกคน แล้วจึงลงไปลุ้นน้ำกันอีกเนาะ เพราะยังหลายนะถ้าเห็นวินมิดเฮาก็เดี๋ยวนกมันหนีหมดไปเบิ่งให้ถึกเนาะเมื่อกี้นี่ ไปแล้วจึงลงไปลุ้นน้ำเดียวอีกเนาะทุกคน เมื่อกี้เขาออกไปส่งนกมาเนาะออกไปฝากนกตัวเขาได้มื้อเช้าแหละตัวเขาได้มื้อเช้าก็เจ้า แชทมาบอกไปส่งให้เขาก็ไปส่งนกต่อเขาก็เอาขึ้นมาเลยเนาะเพราะว่า ลมแห้งพุ่นนะ นี่อันนี้กรงนกทีมงานเขาเอานกทีมงานเอาขายตัวนึง แล้วก็นกเขาสองตัว นี่ขายออกหมดเลยได้นกเขา นกตัวใดมื้อเช้านี่ขายออกเลยเด้อทุกคนนี่ บอกให้รู้เนาะเขาขังที่กรงเนาะมื้อเช้า อยู่ในนี่ก็ เหลือแต่นกเก่านะทุกคนนี่ เหลือแต่นกเก่าก็สี่ตัวนะ เหลือแต่นก นกแม่สองแล้วก็นกทีมงานเขาตอนนั้นสองตัวเนาะ เพราะว่านกใดมื้อเช้านี่เขาขายออกเลย ก็จะก็จะเอา แชทมาเนาะ ก็จะเอาอยากได้แห้งเพราะมันห้องดีเนาะ มื่นพุ่นละจึงลงไปดักอีกเนาะทุกคน นกต่อก็เอาขึ้นมาไว้เรียบร้อยแล้ว บ่ได้อาบน้ำหลายมื้อนะนกต่อเขาก็ หาออกไปฝากนกมาเมื่อกี้เนาะทุกคน ฝากออกมาก็ลงไปเอานกเลย นกยังเหลืออยู่อยู่กกมากยังเหลือตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งเนาะ โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้า มื้อยังสิลงไปต่ออีกเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้เนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาเบิ่งเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน